มาเติมสวยณชนกคลินิก นี่ นี่นก เอาเลย
เอาเลยนะ ไม่เจ็บหรอกนิดเดียว
เจ็บไหม ดู
เอาเลยละ
ดูนางฉีด ไม่เจ็บดูคุณหมอคนสวย
ปึ๊บ เจ็บสิ เหมือนมดกัด
ชิน
อีกนิดนึงดูหมอจะฉีดเองยืนตรงเนี้ย
ออยไหมนะ เอาเลยเต็มที่ แทงแทงแล้วค่ะ ยาชาไม่ฉีดเพราะว่าไม่ชอบ
ใช้คำพูด
อันนี้ลดริ้วรอยนะคะ ออกไปก็จะสวยเลย
ขยับไม่ได้ไม่เอานะ
เอา แล้วแบบดีอ่ะคือพี่โน้ตฉีดธรรมชาติไง
นะ
มีแต่คนแบบเฮ้ย
อืม
ธรรมชาติอ่ะ
ข้างนี้ใหญ่กว่า
ก็เลยบอกเออสิ ขอเติมยังไม่ให้เติมเลย ประคบน้ำแข็งเอานะคะ
โอเค
ขวดหนึ่ง
ผมอาจจะไม่พอไม่ใช่
ลิปด้วย
อืม จึ๊งก็ค่ะ
วันนี้มาฉีดลิป ลิปหน้าเพราะว่าเหี่ยวมาก แล้วก็ ฉีดวีเชฟ ฝีมือบอกเลยขั้นเทพ คุณหมอคนสวย
เหนียงก็จะมาแล้วอ้วนอ้วนไม่อ้วน
แล้วอีกก็ระดับหนึ่งชัดๆประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่ง
ฉีดกรามเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งจะมาดูกัน
ใช่
พี่จะสวยขนาดไหน
แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยตรงเนี้ย ตึงละเริ่ม
ไม่ได้เลย
แค่นี้ก็สับรางไม่ถูกแล้วป่ะเอฟ
ไม่ ลงเข็มไม่ได้ถามเพื่อนเลย ไหว
ไหวอยู่แล้วเพราะหน้าเอฟอะฮะ
ใช่ ฉีดคอด้วยค่ะ
มาเก็บเก็บเนีย
ไม่ใช่ว่าที่นี่ไม่มียาชานะคะ มีแต่ว่าคนไข้เลือกที่จะไม่ฉีดไม่ทา ชอบความเจ็บปวดใช้น้ำแข็งเอา เจ็บแหละ แต่มันก็แบบเจ็บแบบทนได้อะไรอย่างเงี้ย
เก็บทนได้เนาะ ติดก็
เอาสิ เอาสิ อันนี้คุณหมอ
อ้าวอัดอยู่เหรอ
คุณหมอนกใช่ ใจดี น่ารักฝีมือดี สวยมาก
ไม่สู้เธอไม่ได้โอเค thank you นะ
อีกเดือนหนึ่งมาดูกันนะคะว่าหน้าพี่จะเป็นยังไง อยากสวยต้องมาที่นี่นะคะ อันนี้เป็นทีมงานอันสวยมากของณชนกคลินิกนะคะ ใช่
สวัสดีค่ะ
บริการดีทุกระดับประทับใจ อยากสวยต้องมาที่นี่นะคะ